ฝนตกนะคะ ถ่ายอีกสามซีนแล้วนะคะทุกคน
ที่หลบฝนนะคะ
นี่นี่ตาม
แล้วก็มา
ตามนี้ครับ
ไหว้พระนะคะ ที่เจดีย์มารุขะนคร ใช่ไหมคะพี่ปัน
ใช่ครับ
สวยมาก ๆ เลยนะคะ
สวยมากข้างในก็สวย
แบบทอง
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระพุทธรูป แล้วก็ที่สำคัญมีองค์พญานาคที่แบบว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
ค่ะ
สามตนเนาะ
ค่ะ
ที่รักษา
อุ้ยเมื่อกี้ฝนตก
วันนี้ก็เหมือนแบบมีโอกาสแล้วก็มีบุญบุญมา
บุญสัมพันธ์
บุญบุญมาวาสนาส่งบุญสัมพันธ์นะคะ
บุญสัมพันธ์เนาะ
ที่อ่าได้มากราบไหว้บูชานะคะ ก็รู้สึกสบายใจขึ้นเนาะถือว่าเป็นการมานครพนมที่คุ้มค่านะแล้วได้แบบมาเห็นอ่าวัดสวยๆ แล้วก็ได้มาทำบุญนะคะทุกคน ข้างในคือสวยจริง ๆนะคะ
ที่ที่เราเห็นที่เป็นองค์กลางตรงนั้นองค์นี้ก็เหมือนกันที่ทรงเครื่องเหรียญเนี่ยเขาเรียกว่าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
อ๋อรวมกัน
ใช่ ตั้งแต่ตั้งแต่อดีตเลยจนมาถึงปัจจุบัน
น้องเบลไปไหว้ข้างข้างนอกมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า นี่แล้วก็ฝนตกนะคะ ก็เลย ตั้งใจไว้ว่าจะมาไหว้พระข้างในนะคะ
มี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 แบบมีไฮไลท์อยู่นิดนึง
ว่าไงคะ
อยู่ที่เนี่ย มีที่หนึ่งที่แบบว่าน้องเบลอ่ะ อยากไป
แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวลากลางคืน
ที่ไหนคะ
ใช่แล้วไปไม่ได้ คือแบบบอกไว้เลยถ้าใครอยากรู้ว่าน้องเบลจะไปที่ไหนอะไรยังไงของวัดนี้นะ ติดตามติดตาม EP หน้า
เจ้าทำไมไม่บอกเลยอ่ะ
ไม่บอก
ทำไม
เอ้า บอกไม่ได้ อยากให้อยากให้คนติดตาม
อ๋อ อ๋อ โอเค
เออ ว่าอยากไปที่ไหนมันคือที่แบบว่า
ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใช
top secret มากอืม
อ๋อ
่
โอเค นะคะ นี่ก็เป็นข้างในที่เราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ คุณพี่โอเคนะช่างแต่งหน้า นะคะ สวยมากนะคะ ทอง
อะไรเนี่ย 5G แล้วนะ
มาเลย
ไม่อันนี้คือ
อะไร
ช่วงนี้ก็จะเห็นเราอ่าลงคลิปไหว้พระนะคะ
บ่อยนิดนึง
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่นครพนมถือว่าเป็นอีกเมืองที่
เป็นเมืองแห่งการทำบุญนะคะสำหรับใครที่แบบเป็นสายบุญอะไรอย่างเงี้ยสมมติเป็นทริปสายบุญอย่างเงี้ยก็สามารถเดินทางมาที่นี่ได้เพราะว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก
อ่าก็ว่าได้ ค่ะถือว่าเป็นการแบบทำให้เราเนาะสบายใจนะคะ
สบายใจเป็นที่พึ่งพิงจิตใจอะไรอย่างนี้ที่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับใครที่แบบมีความกังวลความไม่สบายใจมาขอเรื่องการงานก็ได้
อืม ค่ะ ใช่อย่างเมื่อวานเราไปที่นคร เอ้ยพระธาตุพนมนะคะ
พระธาตุพนม
เราก็รู้สึกว่า สบายใจขึ้นเนาะ
ใช่แล้วเมื่อวานบังเอิญมาก
บังเอิญมาก
ใช่เหมือนคลิปคลิปที่คลิปที่เพิ่งลงไปก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ค่ะ
ได้ไปอะไรนะคะ ค่ะ ค่ะ
เป็นแบบเราบังเอิญไปพิธีอ่าเข้าห่ม
แล้วพี่น่ะ ตั้งตั้งหัวข้อไว้ว่าเหมือนประมาณว่าผู้ใดอยากรู้ว่าปลายสายซ้ายบอกอีหยังบอกคือว่า
อืม อืม
บอกว่าอีหยังเฮ้อแล้วเบลกับไปจริงเลยอ่ะคือความเชื่อส่วนบุคคล
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นอ่ะพระอาจารย์โทรมาแล้วทีนี้พระอาจารย์บอกว่าไปเด้อเพิ่นถ่าอยู่
คือพระอาจารย์อืม อ่า ให้
เขารออยู่อะไรอย่างเงี้ยพอพอเราไปถึงก็เขาก็รอจริงๆแล้วแล้วก็เดินรอบแรกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ รอจริงๆกำลังจะเดิน อุ้ยคนลุก
ใช่กำลังคนลุกกำลังจะเดินพอดีเราก็เลยแบบไปทันพอดี
กำลังจะเดินแบบ ใช่พระอาจารย์บอกน้องเบลว่าให้ซื้อ
พวงดอกมะลิแปดพวงพวงมาลัย
อ่า แล้วทีนี้เราเราก็รอเอ่อ
อืมเออแม่ค่ะไปซื้อโดนเด้
ป้าป้าไปซื้อของให้เออ ไปซื้อไปซื้อนานนะทุกคน
ไปซื้อนานอยู่ทุกคน
แล้วเราพูดเราก็ยังขนลุกอยู่เลย
แล้วทีนี้ขบวนเขาก็ยังไม่ไปนะเขาก็รอเขาเขาก็เหมือนแบบว่ากำลังทำอะไรอยู่สักอย่างแล้วทีนี้เราก็เดินไปเขาก็กำลังจะเดินพอดี
ใช่ เออ
มันแบบมันบังเอิญมากๆเลย
ใช่ ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนก็อ่าฝากพิจารณญาณ
ใช่ค่ะ ใช่ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ